สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้ยามเช้ายังบ่ทันอาบน้ำเลยตอนนี้ <laughs> ก็เลยมาเข้าสวนมาหดผักหดน้ำเนาะ หดผักหดน้ำแล้วเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปดอกบัดนี้เราก็มา เฮ็ด ฮาวให้อันหมาก หัวงิ้วเนาะ มีแต่เอิ้นว่าหมากหัวงิ้วบ่รู้ว่าเพิ่นว่าเอิ้นว่าจั่งใดเนาะตอนนี้กำลัง ขึ้นโครงเบิดแล้วเด้ ขึ้นโครงหมดแล้วส่วนพ่อใหญ่สำลีก็คือไป หาครีมเนาะเครื่องอุปกรณ์ที่มาเฮ็ดเนาะเฮ็ดฮาวขึ้นมันกำลังเป็น ยอดนี่ กำลังเป็นยอดขึ้นยอดมาแล้ว เราก็เลยมาเฮ็ดอันนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยว มินตาสิพาไปเบิ่งว่าเลา เพิ่นซอกเห็นครีมแล้วไป ซอกเห็นบ่
ฮะ
สบายดี
สบายดีครับ สวัสดีครับ
เห็นบ่ครีม
บ่เห็นจักตัว
เอ้า ไปไสเบิดแล้วอ้อ
เห็นตั้งแต่ครีมล็อกเนี่ย เหลือแต่ครีมล็อกตัวเดียว
หายหมดแล้วบ่
กับครีมทาหน้าเจ้า
เหลือหยังบ่หาย
มีทุกอย่างนะ ที่จริงนะ ของอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องสอย ซื้อมาไว้เบิดทุแนว ไม่ให้ขาดเลย แล้วก็บ่ให้ยืมไผพร้อม
เออสร้างมันเถาะ หนีบได้บ่ เดี๋ยวมันเหี่ยเดะ
เอาพอเฮ็ดได้
ไป คือใส่เสื้อใหญ่แท้มื้อนี้
อากาศมันก็
อากาศทรงคือบ่ค่อยเย็นปานใดนะ
ยามมื้อเช้ามันพอเย็นๆอยู่
<laughs> พอเย็นๆอยู่บ่เบิ่ง ต้นอิหยังเกาะผักกะโดนเนาะ
ผักกะโดน
อ๋อต้นบักใหญ่ๆออกดอก แตกบักหลายๆเนาะ งาม เบิ่งอันนี้พลูคาวพลูคาวก็เก็บกินตลอดเลยเอ้ยมื้อนั้นอันเราไปกินอันยำจีนหั้นมัน บ่มีผักอันนี้เดะเนาะ
ฮะ
บ่มีผักนี่เดะเนาะ
กระโดน
อะบ่อันพลูคาวนี่นะ
โอ้ยบ่มีบ่มี
แม่น
ภูเขาไม่มี
มื้อหน้าเราไปกินเราเอาไปนำบ่
ถือไปนำบ่ ถือไปนำหรือว่าเราจะมา เอามาย่ำอยู่บ้านก็ได้
ให้เพิ่นอันเฮ็ดเครื่องให้เรามายำอยู่บ้านบ่
แม่นเอาแต่งเครื่องให้มาย่ำบ้านก็ได้
โอ้โอเคโอเค เบิ่งแม่พี่น้องกล้วยนะ มันก็ยังอยากมีลูกเป็นกล้วยอยู่ <laughs> มีแต่ส่ำนี้ โอ้ยสิได้กินบ่น้อพ่อใหญ่สำริดหมากกล้วยเจ้านี่
<laughs>
เอ้ยบ่แม่นหมากกล้วยเจ้าดอกหมากกล้วยอันนี้นะ
ฮะ
หมากกล้วยนี่นะหมากกล้วยต้นนี่นะ
กล้วย
<laughs> โอ้ผิด
เที่ยงบ่เที่ยงบ่
<laughs> ก็บ่จักลองเบิ่งเอา
การบ่เที่ยงบ่อยู่เด้
แม่น
ว่ามันอันนั้นโพดบ่วะ
จับดีๆเด้อันครีมเจ้าหั่นน่ะ เดี๋ยวอันตก
เดี๋ยวข้อยสิเอาลงใต้ดีกว่า มันเจาะ
เดี๋ยวตกถูกอันต้นหั้นมันก็
อันนี้เฮามาตั้งไว้ซื่อๆ
ตายซะ โอเค
เฮาจะมา
ตั้งไว้ข้างนอกก็ได้
ตั้งไว้ข้างนอกเนี่ย
แบบนั้นล่ะโอเค โอ้สุดยอดเลย
เนี่ยโอ้แน่นอยู่แน่นอยู่
แน่นๆ จั่งใดก็แน่นอยู่แล้วเอาให้มันเพียง พอเพียงกัน
แน่นแน่นแน่น
ถ้ามันบ่เพียงกันมันก็เอียง
นั่น พุ่นน่ะฮอด
โอ้
ขึ้นขี่ได้พุ่นน่ะ
เอา คือว่าขี่เอาบ่นี่โอ้ยโอ้ยหัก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 
<laughs>
หักแล้ว
หักมันลิอันนั้นมันลิ
แม่นขามันหักแล้วนี่เพราะว่าไม้มันก็ใช้โดนแล้วเนาะ มันก็เลย
ปีหนึ่งปีสองปีละ
เปื่อย เปื่อยแล้ว นี่พี่น้อง งามบ่
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็สิมาเฮ็ด มามัดขันจังซี่
แม่นต่อไปพุ่นเลยให้มัน <laughs> ไปพุ่นเลยก็ได้ เนาะ
มันไม้เขาเหลือหลายอยู่
เหลือหลายอยู่เพราะว่าเราบ่ได้ปลูกดอกผักอันนี้นะ เอามาเฮ็ดอันนี้โลดเพราะว่าอันนี้มันจั่งแซ่บกว่า
อันนี้หมักบวบ
แม่นอันนี้มันจั่งแซ่บกว่า
แล้วก็จะมาผูกห้าว ต่อกันมานี่
ผูกห้าวนี่เนาะ
แม่น
ผูกไปต่อกันเลยเป็นให้มัน จอดกันเลยบ่
ให้มันจอดกันเลย
อ๋อเดี๋ยวมันบ่ผสมกันแล้ว <laughs> ผสมพันธุ์แล้วบ่
โอ้ยมันผสมกันโลดมันบ่ให้มันมีลูกให้มันเป็น ให้เพิ่นมีลูกให้เพิ่นอันหยังเอิ้นว่า ต่างเผ่าพันธุ์เลย
เออ สร้างพ่อพันธุ์ใหม่แล้วบ่
สร้างเผ่าพันธุ์ไหม
<laughs> อันนี้หมากบวบพี่น้องอันนี่ผักไอ้ผักชีลาวเนาะ งามๆ อันนี้ก็หมากถั่วหมากถั่วหยังนี่
<laughs> หมักทั่วพุ่ม
หมากถั่วพุ่ม
ตัวนั้นเป็นหมักทั่วพุ่ม
เบิ่งผักชีลาวของเราออกดีดี อันนี้ก็หมากถั่วพุ่มมีต้นหนึ่งอยู่พี่เพราะว่าเราปลูกแล้วมันเหลือแล้วก็เลยเอามาใส่นี่เนาะ เบิ่งอันข้าวโพดอัน พ่อใหญ่สำริดนะได้แต่ต้นเดียว <laughs> เอ้าหมักแตงผู้ใดมาเหยียบหมักแตงข่อยนี่
มีแต่เจ้าตัวเขามา
เอ้ยมื้อวานเจ้าเข้ามาเด้
เออบ่ข่อยบ่ได้ฮอดพุ่น
เอ้ามีผู้ใดมาเหยียบบัดนี้ เอ้ยข่อยบ่ได้เหยียบข่อยบ่มาฮอดพี่เด้ เหมือนคืออันทรงมีรอยเหยียบกำลังเป็นหมากนี่พี่น้อง หมากเป็นหมากหลายอยู่เด้ เบิ่งหน่วยนี้ว่าเก็บกินได้บ่น้อนี่นะ นี่ หน่วยน้อยๆปุ่มๆนี่ หน่วยเดียว หน่วยปุ่มๆเนาะ อัน 2-3 ถังหั่น มันคงจะตายแล้วล่ะมันบ่เป็นหมากแล้ว ต้องได้อันลกออกเนาะ เอามาปลูกใหม่ โอเคบ่
ลกออกโลด
เนาะ
อันใดมันเบิดอายุมันเอาออก
ไปเบิ่งอันผักกาด 2-3 มื้อนี่อัน ใหญ่ขึ้นมาหลายเติบ นี่ เอ้าอันนี้ใบมันคือเป็นจั่งซี้น้อบัดนี้ เหมือน คือมีแมงมากินนะพี่น้อง มื้อนี้เราไปซื้ออันยามาฉีดบ่มันแมงมากินเด้ เหลือแต่อันรากมัน ยอดมันไปเบิดแล้ว นี่อันนี้ก็กินแล้วเริ่มแล้วอ่ะดึงออกเลยซะ โอ้ มีอัน แมงมากินเด้พี่น้อง นี่หลังที่ใส่ปุ๋ยปลานิลทองเนาะ มันก็เลยงามขึ้นงามขึ้น มะเขือคือว่าบ่เห็นเป็นดอกแล้วบัดนี้เซาเป็นแล้วบ่น้อ เห็นเป็นหมากหนึ่งอยู่พี่ อันนี้ ที่มื้อนั้นเราบ่งเนาะมันกำลังขึ้นแล้ว กำลังขึ้น อันนี้ก็คือ อันแกนมะเขือเทศ กินบ่หมดแล้วก็เอามามันเน่าเนาะ ก็เลยเอามาหว่านใส่ ออกว่าอะไร อันนี้ต้นผักดีดโอ้ต้นผักดีดงามๆ ต้นผักดีดงามๆ เดี๋ยวสิเก็บอันไปแกงกินก่อน เอามาตั้งทั้งลุมโอ้นั่นอันท่อนั้นเราก็ตั้งทั้งลุมเด้เนาะ
ตั้งทั้งลุ่มเบิด
แต่ว่าไม้ใหญ่กว่า ในที่สุดผลงานเราก็ได้ประมาณนี้นะคะโอ้ คักๆเลยพี่น้อง นี่ ผู้เฮ็ดน่ะ <laughs> คักบ่ <laughs> เด้ เฮาจะเอาไม้มาวางไว้เสริมไว้ถึงกลางเนาะ คักสุดยอด เยี่ยมเลยยกโป้ให้
บ่โปด มันจักสิได้ ผลจำใดคิดว่าซื่อๆได้นี่
แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่ามันเป็นผลเฮาได้กินบ่นี่นี่มันตอนนี้มันก็มันงามอยู่เนาะ
เฮ็ดอันนี้ไว้อันแล้วก็ อันบังคับจะบังคับยอดมันให้มัน
แม่นให้มันเป็นหมากเนาะ
ขึ้น คันที่ออกไปข้างนอกเขาก็กล้วยมันเข้ามา
แม่น นี่เด้พี่น้อง อันนี้เฮ็ดห้าวไว้อย่างดีสุดท้ายมันก็บ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นเด้บักแตงมันบ่ขึ้น
เอ้ยอย่าไปเหยียบหมักแตงเด้อ
เฮ็ดเบิ่งเด้อ เหยียบมาก
ข้อยว่าเจ้าเหยียบแหละนี่นะ
ข่อยก็ข่อยท่อนแล้ว
เมื่อวานเจ้ามาพี่อ่ะ
เบิ่งเด้อ
โอ้เบิ่งดูหน่วยใหญ่บ่
โอ้ยมันอุ้มปุ่มทำนี่
โอ้อุ้มปุ่มคือหยังนี่
เอา
โอ้ให้ข้อยว่าอุ้มปุ่มแล้วบ่เอาติ
บ่ มักอุ้มปุ่ม
เนี่ยมันมีหน่วยหนึ่งอยู่นี่
นี่หมากนึงเห็นบ่
เอาแม่ บ่ต้องไปเหยียบถือหมักแตงอีก
ที่ เดี๋ยวจะไปใส่ออม
บ่ใส่ดอกข้อยสิกินนี่
เอา นี่
ข้อยสิกินนี่
เอานี่หมากนึง
ใส่ออมกับใส่อันบักทั่วหั้นยิ่งแซ่บกว่า กับมะเขือมะแตงบ่ใส่แล้ว
<laughs> เอา นี่
เอ้าอันนี้คือเป็นจั่งซี้งอๆโอ้ยมันคือเป็นงอๆล่ะ
<laughs> งองอย่างเงี้ย มันไหวมันตายแล้วบ่ได้ผลบ่ได้ผล
แม่น
นี่หมากไม้ก็มีนะ
แม่นหมากไม้ก็มีกำลัง ออกกำลังเป็นหมาก
บ่ได้ย่อมมึงดิ
นี่
มึงบ่เกิดติ
ในที่สุดเฮาก็
ปลูกไหม
รื้อออกเลยห้าวหมักแตง
บ่เลือดอกมันมีหมักอันหมักบวบอยู่อันเครือนึง
เครือเดียวจัก
หมักบวบนั่นจะ กล้วยปลายมันให้มันขึ้นต้นบักแค่
ข้อยเห็นมัน ไอ้แมงกินเบิดแล้ว
แม่งกินเหลือจักยอด
เหลือยอดเดียว
คือสิบ่งามดอกมันดินมัน
ดินบ่งาม
ดินมันนั่นแกนบ่คือนี่เฮาดินใส่ไม้น่ะบู๊ยเบิ่งบักถั่วพุ่มเฮาเด้อ
แม่น บักถั่วพูงามๆเฮ้ยมีต้นหนึ่งอยู่หั่นเดี๋ยวบ่ได้เอาไม้ใส่
เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เป็นดอกเป็นหมากให้ เดี๋ยวมันก็สิขึ้นมาเอง สิใส่มันเดียวนี่แหละ
ต้องเอาไม้ใส่ นะพี่น้องเฮากะตื่นเช้ามากะเฮ็ด อยู่สวนนี่ล่ะบ่ได้ไปไสเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วบ่รู้ว่ามันสิขึ้นให้เฮาบ่
มักถั่วพุ่มมันบ่ขึ้นนี่เฮ้ย มักถั่วพุ่มนี่มันสิบ่มักขึ้น มันสิ
บ่มักขึ้น
มักแล่นน้ำดิน
บ่ขึ้นก็ปล่อยมันไปเนาะ
แต่ว่านี่เฮาเอาหมักบวบงูข้างหมักบวบงูที่เฮ็ดแบบนี้
แม่น
มีหมักบวบงูกับหมักบวบหอมเด้นี่ อันนี้เป็นหมักบวบหอม
บวบหอม
ได้เท่านี้ล่ะซื้อมา10 บาท
10 บาทได้4ขุมขุมหนึ่งไปอันอยู่ทางนี้นี่พี่น้อง ตอนนี้มันก็เหลือแต่
แม่งกินเหลือยอดเดียว
ยอดเดียว ต้อง
ทำ
ตายแล้วต้นนึงอ่ะเหลือแต่ต้นเดียว ต้องไปซื้ออัน ยาฆ่าแมลงมาใส่เลยแหละมื้อนี้เนาะ เห็น เพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยู่บอกไปซื้อยามาใส่ว่าซั่น
แม่นมันต้องใส่ยามันบ่ไหวเฮาสู่ธรรมชาติบ่ไหว
แม่นเราต้องไปซื้อยาแล้วมื้อนี้เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าก่อนเนาะ
ตัวนี้ได้เม่นมันแล้ว
แม่น
ได้เม่นได้โครงสร้างมันแล้วเดี๋ยว
แม่น
พู้นป่าผักกฐินอยู่ทางนอกเดี๋ยว ก็คงจะไปตัดต้นผักกฐิน
ปลาปลากฐิน พู้น
ต้นผักกฐินง่าผักกฐินหน่อยมาผาดผาดผาดเทิงๆ
แม่น แม่นแม่น
ให้มันเป็นข้างมัน
เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาเริ่มอีก ทีหนึ่งเนาะ
<laughs> อีกเดือน2เดือนข้างหน้าจังค่อยมาเบิ่งผลว่าสิเป็นจั่งใด
แม่น แม่นอันนี้เราก็เฮ็ดแค่ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เอาส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเป็นเม่นเป็นหยังมัน
โอเค โอ้ผู้ใดว่าผู้เฒ่าเนาะมันบ่ได้เฒ่าเด้
เอ้ย
เฒ่าแต่อายุซื่อๆแต่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ยังพอเฮ็ดได้อยู่
<laughs> อันนี้ มี เฮ็ดคักซุอย่าง มินตาการันตีได้แม่นบ่มินตาไอ้กล้าการันตี
แม่น มีคนคอมเมนต์โอ้ผู้เฒ่าเจ้าก็ยังสิเอาเนาะว่าซั้น
ผู้เฒ่ามันเป็นจั่งใดมันสิไหวอยู่บ่ล่ะว่าติ
ผู้เฒ่ามันก็เจ้าพี่น้องก็สังเกตเบิ่งอันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นแข็งแรงกว่ามินตา <laughs> เว้าอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเว้าม่วนเด้ อันนี้เพิ่นก็ยังมีแรงเฮ็ดได้อยู่
ยังพอได้อยู่นะครับผมยังบ่ทันได้เกษียณดอก
แม่นเฒ่าก็เฒ่าแต่อายุ
ฮอด ปีหน้าพู้นล่ะจั่งค่อยสิเกษียณแต่ว่าเกษียณบางคนที่ว่าเกษียณแล้วก็บ่ยอมให้ตัวเองเกษียณนะครับผม
แม่น แม่น
ไปได้ยาวๆนะครับยังไปได้ยาวๆอยู่
แม่นแล้วก็มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะคือว่าลุงเจ้า
ว่า
พอมี เงินอยู่หว่าถ้า มื้อใดบ่
ถ้ามื้อใดบ่มีเงิน
ก็คงจะรู้แน่เถาะแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
ก็เจ้าสิได้รู้
แม่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
แม่นความเพิ่นบ่ล่ะ
บ่แม่นอันนี้มีเงินบ่มีเงินก็อยู่นำกันไปจั่งซี้แหละ ต้องหาไปนำกัน เนาะ
บัดห่ามันบ่มีแรงอีหลีเดะบัดห่ามัน
บ่มีแรง
เบิดแรงสิเบือนอีหลีน่ะ
บ่มีแรงก็อยู่คือเก่า
บ่ได้จักแนว
อยู่คือ
หาเงินก็บ่ได้อิหยังก็บ่ได้จักแนวเฮ็ดจั่งใด
บัดนี้ต้องเปลี่ยนข้อย <laughs> เปลี่ยนข้อยหา
<laughs>
เจ้าไปเป็นหมู่ข้อย
บ่
<laughs> เอาไปเป็นหมู่ข้อยเนาะ
<laughs> ขับรถให้แม่นบ่
ขับรถให้เป็นหมู่
เฮ้ยคันขับรถไหวเฮ็ดอย่างอื่นก็ต้องไหว
โอ้ยเจ้าเบิ่งอันพ่อใหญ่กำนันหั้นดู80ก็ยัง
80 83แล้วเนาะ
83ก็ยังแข็งแรงอยู่
83 84
นั่นคู่นั้นก็มีคอมเมนต์เพิ่นเว้าให้
เว้าให้ตลอดคือกัน
ตลอดคือกัน
เอาผู้เฒ่าเหม็นเขียวบ่ว่าติ
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิว่าจั่งใดเนาะ
ก็แล้วแต่ความคิดก็ห้ามความคิดของคนบ่ได้นะครับ
แม่น แม่นแต่ว่าเรา
คิดไปนะครับแล้วแต่จะคิดก็บ่ได้ห้ามแล้วแต่คิดแล้วก็
แม่น แม่น
รอเบิ่งว่า ผลลัพธ์มันจะออกมายังไง
แม่นแต่ว่าเราบ่ได้เป็นจั่งซั้นก็แล้วแต่เนาะเพิ่นสิว่าความคิดแต่ละคนมันก็บ่คือกันหั้นล่ะคือว่าเนาะ
บางหั้นนะครับ
มื้อนี้เอา
<chuckles>
พ่อใหญ่มาออกกำลังกาย
ก็ยังไคกว่าว่าโอ้แน่นนี่นี่พู้นน่ะพู้นน่ะเจ้าจับ้เบิ่งดู
<laughs> แน่นอยู่บ่ โอ โอ้เจ้าจับเราก็รู้แล้วล่ะ
เอ้ย บ่มีติงนะครับ
อืม
คือบักขาหังหะนี่สามขาสามขาสามอัน
นี่ สามขาสามขา
ผูกต่อกัน
ทางหน้าก็สามขานี่พาดใส่กำแพง
พาดใส่กำแพง พาดใส่กำแพงอัน
อืม
ไอ้นั่นของเฮาแน่นติ๊กคือกันนะ
แม่น
แกนมันดินมันแกนนะครับ
แม่น อะจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไปเนาะ
ครับ
สิ่งใดที่เว้าบ่ถูกหูถูกตาเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ขออภัยยอมรับไว้เฮาขอยอมรับไว้นะครับสิ่งที่เฮ็ดบ่ดีบ่งามนะครับ
แม่น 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 เราเว้าบ่ถูกเราก็ ยอมรับว่าเราเว้าบ่ถูกเนาะ
ก็คือว่าล่ะเนาะเฮาก็
แม่น
ความรู้เท่าหางอึ่งจั่งซี้เนาะครับก็เฮาก็รู้ส่ำที่เฮารู้เฮาเว้าได้ส่ำเฮาเว้าเป็น
แม่น แม่น แม่นเราก็เว้าส่ำที่เรารู้เราก็เว้าส่ำที่เราเว้าเป็นเนาะ
ครับ
เราก็สิถ้าสิไปเปรียบเทียบคนอื่นมันก็เปรียบเทียบบ่ได้เนาะ
อย่าเอาผู้อื่นมาเปรียบเทียบเราเด้อครับ
แม่นแม่น แม่นอย่าเอาผู้อื่นมาเปรียบเทียบเราเนาะ
ความสามารถความอิหยังต่างๆเบิดซุแนวหั้นล่ะก็มันเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะ
เออ แม่นถ้าคนที่ฉลาดก็ฉลาดมาแต่น้อยเนาะ
<chuckles> แม่น
เออ
ตั้งแต่อยู่ในท้องพู้นเดะ
แม่นฉลาดมาแต่ในท้อง อะมื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ
ครับ
เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อทุกคนมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน
ไปแล้วสวัสดีคร
สับายดี
บ